วันนี้ทางทีมงานได้เข้าไปบุกก็ได้ถึงก้นครัว ดูขั้นตอนการตุ๋นเนื้อและขั้นตอนการตุ๋นเนื้อนั้น การเลือกชิ้นเนื้อและวัตถุดิบเป็นส่วนสำคัญ โดยจะทำการนำชิ้นเนื้อไปต้ม จากนั้นก็นำสมุนไพรอย่างพริกกระเทียม ต้นหอม รากผักชีตำให้แหลกโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำเครื่องเทศสมุนไพรมาผัดในน้ำมันที่ร้อนที่มีกลิ่นหอมระมุน แล้วก็ทำการตุ๋นเนื้อให้เปื่อยประมาณสี่ชั่วโมงในหม้อแรงดัน แล้วจึงทำการนำเนื้อที่เปื่อยออกมาแร่เป็นชิ้น แล้วทำการจัดเตรียมใส่ถ้วย แล้วราดในน้ำซุปที่หอมกลมกล่อมพร้อมเสิร์ฟ
ครับนี่เลยจัดกันมาแบบเต็มๆแบบชุดใหญ่สำหรับผมและก็ทีมงานนะครับโอ้มีเมนูหลายอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าครับคุณหมูและคุณจุ๋มญาติเชิญครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บสวัสดีครับ
โอ้โหน่าทานหลายอย่างเลย อยากทราบเลยครับว่าน้ำซุปเนี่ย อ่าขั้นตอนการทำนี่ยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็จริงๆสูตรลับของทางร้านแต่ว่าลับหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันเลยวันนี้ครับผม
โอ้สูตรลับด้วย <laughs> ครับผม
ก็จริงๆแล้วน้ำซุปเราใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างสดใหม่ครับผมแล้วก็
ครับ
พวกเครื่องเทศทั้งหลายอะครับแล้วก็คัดมาจากเจ้าที่ที่ค่อนข้างโอเค
อืม
เท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พวกซอสหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆอะครับเราใช้ของที่ที่มียี่ห้อทั้งนั้นเลยอะครับ
อืม อ่าคุณมูช่วยแนะนำหน่อยครับว่าเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
โอเคครับวันนี้ที่เสิร์ฟให้พี่อาร์ตนะครับก็จะมีชุดหม้อไฟนะครับชุดหม้อไฟด้านในเราก็จะมีเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วตุ๋นครับผมมีลูกชิ้นไส้ตุ๋นแล้วก็ม้ามตุ๋นเสิร์ฟคู่กันกับเนื้อออสเตรเลียครับเป็นเนื้อสไลด์นะครับสะใบายนางแล้วก็ตับสดแล้วก็เราจะมีเส้นให้ลูกค้าสี่ก้อนนะครับก็เลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นบะหมี่หยกบะหมี่หมี่เหลืองหรือว่าตัวมาม่าครับผมถ้าลูกค้าไม่ทานเป็นเส้นก็เปลี่ยนเป็นข้าวได้นะครับแล้วก็
อืม ครับ ครับ
signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวอะครับผมเรา
ครับ
top ด้วยเนื้อออสเตรเลียแล้วก็ราดน้ำซุปร้อนๆนะครับแล้วก็ในส่วนของของทานเล่นเนี่ยเราก็จะมีลูกชิ้นปิ้งแล้วก็เนื้อสะเต๊ะนะครับผมเนื้อสะเต๊ะก็เป็นเนื้อติดมันนะครับเสิร์ฟคู่กับอาจาดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วครับผม
อืม เห็นร้านเป็นร้านชื่อว่าเนื้อตุ๋นชามโตนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนไม่ทานเนื้อเนี่ยเรามีเมนูอะไรเสริมมั้ง
ถ้าสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะคะที่ร้านก็จะมีชุดหมูให้ค่ะชุดที่เสิร์ฟให้พี่อาร์ตก็จะเป็นชุดหมูนาเบะนะคะจะเสิร์ฟคู่กันกับเนื้อสไลด์อะค่ะแล้วก็ตับสดค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เสริมพี่จุ๋มนิดนึงตรงที่ถ้าบางท่านไม่ทานหมูบางท่านไม่ทานเนื้อเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าร้านเราแยกหม้อ
ครับ
ใช
อ๋อชัดเจ่
ชัดเจนอยู่แล้ว
นยังไงเดี๋ยวฝากคุณมูช่วยปรุงน้ำจิ้มให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะโอเค
ได้เลยครับ ตัวน้ำจิ้มอะครับผมตัวพริกของเราอะครับเราอ่าเอามาจากที่ขอนแก่นครับผมเป็นโรงคั่วพริกที่ขอนแก่นนะครับเป็นพริกดำนะครับแล้วก็ผสมกับพริกผัดของทางร้านครับแล้วก็ตัวน้ำส้มนะครับเราใช้เป็นพริกเขียวพริกแดงนะครับคั่วกับข่า
ครับ ครับ
แล้วก็ปั่นผสมกับตัวน้ำส้มนะครับ
ครับ
ตัวน้ำน้ำปลาเองแล้วก็ใช้เป็นน้ำปลาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมน้ำปลาดีแล้วก็จะมีเป็นเต้าหู้ยี้ใช่ครับพี่อาร์ต
อืม ครับ อะไรนะฮะเต้าหู้ยี้ใช่ไหมเต้าหู้ยี้นี่กินยังไงฮะ
ก็ถ้าพี่อาร์ตทานเป็นข้นๆนิดนึงอะครับผมจะ
ครับ
ก็เราใส่ไปในน้ำซุปได้เลย
อ๋อใส่เป็นน้ำซุปได้เลยเดี๋ยวก็เราก็เติมน้ำซุป
ใช่ครับจริงๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องคู่กันกับเต้าหู้ยี้เป็น signature เลยครับ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำซุปเลยแล้วกันนะฮะ
ยินดีเลยครับพี่อาร์ต
อืมรสชาติเข้มข้นมากนะฮะ นี่เลยเนื้อเปื่อยนี่นะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มที่คุณมูปรุงให้เลย
น้ำจิ้ม เปรี้ยวโอเคครับพี่อาร์ตลองชิมดูครับ
โอเค โอ้โห น้ำลายสอ <laughs> อืม
<laughs> แล้วก็มีอีก
เข้มข้นครับ
อันนึงที่มูแนะนำเลยครับพี่อาร์ตก็คือของทานเล่นจะเป็นเนื้อสเต๊ก
ครับ นี่นะครับโอ้เนื้อแบบฉ่ำๆเดี๋ยวลองทานดูนะฮะ อืมค่อนข้างนุ่มละลายเลยนะ
ครับเพราะว่าสูตรที่หมักอะครับพี่อาร์ตมันจะเป็นสูตรหมักของของชาวมุสลิมอะครับเครื่องเทศจะคล้ายๆกับเครื่องเทศข้าวหมกประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็ทานคู่กันกับน้ำอาจารย์แล้วก็น้ำจิ้มถั่วครับพี่อาร์ต
อืม ครับ แล้วทำไมถึงมาทำร้านเนื้อตุ๋นหม้อไฟครับ
คือต้องบอกก่อนว่ามูกับพี่จุ๋มเองอะครับเป็นเป็นแก๊งก๋วยเตี๋ยว
ครับ
lover กันอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วพอเวลาไปทานที่อื่นก็ก็
อ่า ครับ
รู้สึกเสียดายเงินมั่งอะไรมั่งอะครับก็เลยก็เลยมาลองทำกันดูลองสูตรผิดๆถูกๆฝั่งมูมูเองมูก็ดูเรื่องของเนื้อ
เนื้อ
ส่วนพี่จุ๋มก็ดู
จุ๋มก็จะดูเรื่องหมู
ใช่ครับก็เลยก็เลย
อืม
ลองมาทำจนสูตรมันนิ่งแล้วครับพี่อาร์ต
แล้วหัวใจหลักของการทำร้านเราเนี่ยครับคืออะไร
ถ้าเดินมาถามลูกน้องเราเนาะว่าว่าหัวใจหลักของร้านอะไรเราก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าความสะอาด
อ่า ครับ
เพราะว่าส่วนตัวมูกับพี่จุ๋มเองก็จะจู้จี้จุกจิกแหละเรื่องของความสะอาดภายในร้านความสะอาดของโถเครื่องปรุงครับแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบ
วัตถุดิบใช่เพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีในการมาทำก๋วยเตี๋ยวของร้านเราเลยนะคะตั้งแต่เนื้อแล้วก็ทุกๆอย่างส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆเราจะคัด ของร้านที่ดีที่สุดอะค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็พวกการล้างผักล้างเนื้อเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าตัวเราเองกล้ากินก่อน
อืม ก็อร่อยมากครับเนื้อตุ๋นหม้อไฟอยากให้ลองทานดูฝากร้านแนะนำทางให้กับแฟนๆรายการหน่อยครับว่าติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ ครับร้านเรานะครับอยู่ที่แถวแถวซอยบางขุนนนท์ยี่สิบนะครับปากซอยเลยนะครับแล้วก็จอดรถหน้าร้านได้แต่ว่าระวังขาวแดงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ติดตามเราได้ที่ Facebook เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นชามโตบางขุนนนท์นะครับผมมี ไอ จี เนื้อตุ๋นชามโตบางขุนนนท์แล้วก็ช่อง TikTok นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะสื่อสารผ่าน Facebook นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรร้านจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง หก สี่ ห้า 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 ครับโทรมาถามได้นะครับแล้วก็วันหยุดของร้านจะหยุดทุกๆวันหวยออกนะครับผม
ค่ะ
ใครที่ชอบทาน ตุ๋นตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นก็มาทานได้ที่ร้านเนื้อตุ๋นหม้อไฟบางขุนนนท์ครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคัรับพี่อาร์ตขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
สนับสนุนรายการโดย บี สิบสาม เอส ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์